สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณชนกอักษรกูลค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวแหมนฝันลิขิตลักษณะ พวกเรามาจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยนครศรีธรรมราชค่ะ โดยในวันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานการเปรียบเทียบชาผลไม้ชนิดต่างๆ ในการยับยั้งเอนไซม์แอลฟากลูโคซิเดสค่ะ ที่มาและความสำคัญ เนื่องจากในปัจจุบันมีผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวานในจำนวนมากจึง พวกเราจึงได้หาวิธีในการลดน้ำตาลในเลือดที่สามารถทำได้ในกิจวัตรประจำวันค่ะ โดยนำผลไม้ได้แก่มะนาวโห่ มะขามป้อม และส้มขาวคัน ซึ่งมีสารแทนนินอยู่เนี่ยมาทำผงชา ซึ่งสารแทนนินเนี่ยจะช่วยยับยั้งเอนไซม์แอลฟากลูโคซิเดสซึ่งทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยลดลงค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นสมมติฐานค่ะ ชาผลไม้มีผลต่อการยับยั้งเอนไซม์แอลฟากลูโคซิเดส โดยตัวแปรต้นนะคะก็จะเป็นสารแทนนินจากชามะนาวโห่มะขามป้อมและส้มขาวคันค่ะ ตัวแปรตามนะคะ ผลการยับยั้งเอนไซม์แอลฟากลูโคซิเดสค่ะ และตัวแปรควบคุมนะคะก็จะเป็นอุณหภูมิและปริมาณผลไม้ค่ะ โดยต่อไปนะคะจะเป็นขอบเขตของการทำงานค่ะ เพื่อศึกษาและเปรียบเทียบผลไม้ที่มีฤทธิ์การยับยั้งเอนไซม์แอลฟากลูโคซิเดสจากมะนาวโห่มะขามป้อมและส้มขาวคันค่ะ เนื่องจากมีปริมาณสารแทนนินในผลไม้ ต่อไปนะคะจะเป็นปัญหาของการทำโครงงานค่ะ วิธีการทำชาผลไม้ชนิดต่างๆ ส่งผลอย่างไรในการยับยั้งเอนไซม์แอลฟากลูโคซิเดสค่ะ โดยวัตถุประสงค์ของพวกเรานะคะ เพื่อศึกษาและเปรียบเทียบประสิทธิภาพการยับยั้งเอนไซม์แอลฟากลูโคซิเดสค่ะ ด้วยแทนนินจากผลไม้ทั้ง สาม ชนิด ได้แก่ มะนาวโห่ ส้มขาวคัน และ
มะขามป้อม
มะขามป้อมค่ะ โดยประโยชน์ของการทำโครงงานนี้นะคะ ทราบระดับปริมาณผลไม้ที่ยับยั้งเอนไซม์แอลฟากลูโคซิเดสและนำไปพัฒนาต่อไปได้ค่ะ โดยต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการดำเนินงานค่ะ ก็จะมี สอง ขั้นตอนด้วยกันนะคะ คือวิธีการทำชาผลไม้ค่ะ ได้แก่การอบแห้งและการฟรีซดรายนะคะ เราจะไปดูการอบแห้งกันก่อนเลยค่ะ ล้างมะนาวโห่มะขามป้อมและส้มขาวคั้นให้สะอาดค่ะ จากนั้นหั่นผลไม้แต่ละชนิดเป็นแผ่นบางๆ ตามเส้นผ่าศูนย์กลางของผลไม้แต่ละชนิด นำผลไม้ทั้งหมดใส่ถาดและนำเข้าตู้อบที่อุณหภูมิ แปดสิบ องศาเซลเซียสค่ะ ระหว่างทำการอบให้หมั่นกลับด้านบ่อยๆ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ใช้เวลาอบ แปดถึงสิบ ชั่วโมงค่ะ หรือจนผลไม้จะแห้งสนิท เมื่อแห้งสนิทนะคะ ให้นำไปบดเป็นผงค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการฟรีซดรายค่ะ นำผลไม้ทั้ง สาม ชนิดได้แก่มะม่วงหาวมะนาวโห่มะขามป้อมและส้มขาวคั้น ลดอุณหภูมิอย่างรวดเร็ว โดยอุณหภูมินะคะต้องน้อยกว่าจุดเยือกแข็ง ผ่านเครื่องฟรีซดรายเพื่อให้ผลไม้แข็งตัวค่ะ หลังจากนั้นผลไม้แข็งตัวแล้วให้เราลดปริมาณลดปริมาณน้ำด้วยการระเหิดน้ำแข็งให้กลายเป็นไอค่ะ เมื่อทำเสร็จนะคะจะยังคงเหลือความชื้น เราจะทำให้แห้งโดยการเพิ่มอุณหภูมิให้สูงขึ้นเพื่อดึงความชื้นออกให้หมดค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปบดเป็นผงค่ะ
วิธีการดำเนินงานนะคะ การทดสอบเปอร์เซ็นต์ Inhibition Alpha Glucosidase ด้วยวิธี P-nitrophenol Colorimetric ค่ะ โดยเราจะใช้อะคาโบสเป็นสารมาตรฐานเชิงบวก และวัดค่าดูดกลืนแสงที่ความยาวคลื่น สี่ร้อยห้า นาโนเมตรค่ะ โดยขั้นตอนแรกเราจะเตรียมสารละลายอะคาโบสในฟอสเฟตบัฟเฟอร์ pH หกจุดห้า ค่ะ หลังจากนั้นก็เตรียมสารละลายอัลฟากลูโคซิเดสความเข้มข้น ศูนย์จุดห้า ค่ะ แล้วก็เตรียมสารละลาย P-nitrophenol alpha D กลูไกลโคไฟโรโนไซด์ค่ะ แล้วก็เตรียมชาผลไม้เหมือนที่เพิ่งได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้ค่ะ หลังจากนั้นก็เติมสารมาตรฐานอะคาโบสความเข้มข้นต่างๆในชาผลไม้ที่เตรียมไว้ แล้วเติมสารละลายเอนไซม์อัลฟากลูโคซิเดสนำไปบ่มที่อุณหภูมิ สามสิบห้า องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบห้า นาที หลังจากนั้นเติมสารละลาย พี เอ็น พี จี ความเข้มข้น ห้า มิลลิโมล นำไปบ่มต่ออีก สิบห้า นาที แล้วก็ทำการหยุดปฏิกิริยาด้วยโซเดียมคาร์บอเนต จากนั้นนำไปวัดค่าดูดกลืนแสงที่ความยาวคลื่น สี่ร้อยห้า นาโนเมตร ด้วยเครื่อง ยู วี สเปกโตรโฟโตมิเตอร์ค่ะ วิธีการคำนวณเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็คือสมการ เอ ศูนย์ ลบ เอ หนึ่ง หารด้วย เอ ศูนย์ แล้วก็คูณ หนึ่งร้อย ค่ะ เอ ศูนย์ ก็คือค่าการดูดกลืนแสงของปฏิกิริยาระหว่าง พี เอ็น พี จี กับเอนไซม์เมื่อไม่มีสารสกัด ส่วน เอ หนึ่ง ก็คือเมื่อเอนไซม์เมื่อมีสารสกัดค่ะ ผลการดำเนินดำเนินงานนะคะ จากตารางที่เราได้จากการทดลองเนี่ย การยับยั้งเอนไซม์อัลฟากลูโคซิเดสของผลไม้ชนิดชนิดต่างๆ มะขามป้อมเนี่ยมีค่ายับยั้งเอนไซม์ที่สูงที่สุดเลยค่ะ โดยเป็นวิธีการอบแห้งทั้งอบแห้งแล้วก็ freeze dry เลย มีค่าสูงกว่ามะนาวโห่แล้วก็ส้มขาวคั้นเนี่ยมากๆเลย นอกจากนี้ค่าการยับยั้งยังสูงกว่าอะคาโบสที่เป็นตัวลดน้ำตาลปกติด้วยค่ะ แสดงให้เห็นว่ามะขามป้อมอาจมีศักยภาพเป็นสารยับยั้งเอนไซม์อัลฟากลูโคซิเดสที่เทียบเท่าหรือดีกว่าอะคาโบสที่ใช้รักษาโรคเบาหวานค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ